สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แนะนำสูตรเลขาคณิต 1 สูตร O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมล้อมรอบรูปสี่เหลี่ยม A B C D AB ยาว A เซนติเมตร BC ยาว B เซนติเมตร CD ยาว C เซนติเมตร รัศมีวงกลม R ตัวเล็กจะได้ว่า 4R กำลัง 3 เท่ากับ R คูณกับ A กำลัง2บวก B กำลัง2บวก C กำลัง2แล้วก็บวกกับ A คูณ B คูณ C ลากเส้นสีแดงนะ BD สีน้ำเงิน AC เนื่องจาก AD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะมุมนี้ก็เป็นมุมฉาก มุมนี้ก็เป็นมุมฉาก เดี๋ยวเราจะอ้างใช้ทฤษฎีบทปโทเลมีนะพิสูจน์ไว้ให้ดูอยู่ 2 คลิปนะคลิปหมายเลข 624 อีกคลิปหนึ่งก็หมายเลข 627 โดยทฤษฎีบทของปโทเลมีนะผลคูณเส้นทแยงมุมนะสีแดงกับสีน้ำเงินจะมีค่าเท่ากับ AB คูณ CD บวกกับ BC คูณ AD AB A ตัวเล็ก CD C ตัวเล็กเนี่ย BC ก็ B ตัวเล็ก เส้นผ่านศูนย์กลางยาว 2R ยกกำลังสองทั้งสองด้านนะอันนี้ก็ AC กำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง AC กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2R กำลังสองลบ C กำลังสองเป็นผลมาจากเนี่ย ADB กับ ADC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมสีน้ำเงินกำลังสองนั้นมีค่าเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองลบด้วย C กำลังสอง สีแดงเนี่ย BD กำลังสองก็ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย 2R กำลังสองลบทิ้งด้วย A กำลังสอง อันนี้ก็คูณกระจายกันออกมา A กำลังสอง C กำลังสองตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันไปละนะ เสร็จแล้วก็เอา 4 หารตลอดนะ ย้ายข้างตัวนี้มาแล้วก็แยก factor ก็ได้สูตรที่เราต้องการคือ 4R กำลัง3เท่ากับ R คูณกับ A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองแล้วก็บวกกับ ABC อันนี้ก็มาจาก Short นะเน้นเอาสูตรประยุกต์ใช้งานกัน A B C D เป็นสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมจุดศูนย์กลางที่ O AB 3เซนติเมตร BC 3เซนติเมตร CD 17เซนติเมตร จงหาพื้นที่วงกลมสีเขียวอันนี้ เราก็อ้างสูตรเลยนะ 4R กำลัง3เท่ากับผลคูณ R คูณ A กำลัง2บวก B กำลัง2บวก C กำลัง2บวกกับ ABC A 3 B 3 C 17 แทนค่าสูตร แยก factor R ต้องเป็นเลขบวกนั้น R เป็น 9 พื้นที่วงกลมสีเขียวก็ 81 พาย พบกับสาระน่ารู้แบบนี้นะ จะ short หรือ long short ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ